สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่องเงินฟรี ชาแนล นะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตการถอนเงินจากแอป lootup นะครับ ซึ่งผมได้ถอนไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็วันนี้เมื่อเวลาตีหนึ่งสามสิบห้านาทีนะครับ ตรงนี้ ตีหนึ่งสามสิบห้านาทีของวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด นะ ก็ทาง lootup เนี่ย ได้ทำการจ่ายให้ผมแล้วนะครับ ก็ยอดเงินเนี่ย สี่ดอลลาร์แปดสิบเซนต์นะครับ สี่จุดแปดศูนย์ ดอลลาร์นะครับ โอเค อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูใน PayPal กันนะครับ อันนี้เป็นอีเมลนะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นใน PayPal นะครับ ในเว็บไซต์ PayPal นะครับผม อ่ะ แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นรายการนะครับที่ทาง lootup หรือว่า Ascent Media ได้ทำการจ่ายเข้ามานะครับ ก็ ชื่อเว็บ ชื่อของคนที่จ่ายเข้ามาเนี่ยจะเป็น Ascent Media แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีข้อความกำกับไว้อยู่นะครับว่า lootup dot me นะครับแบบนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะลองแปลงให้ดูนะครับว่า สี่จุดแปด ดอลลาร์เนี่ย เท่ากับกี่บาทนะครับ สี่จุดแปดศูนย์ ยู เอส ดี นะครับ โอเค ก็ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ บาทนะครับ อันนี้เป็นค่าเงินตอนนี้ก็คืออยู่ที่ สามสิบสี่ บาทนะครับ แต่ว่าถ้าเราคิดเป็น สามสิบสาม บาทเนี่ยก็น่าจะ ประมาณสัก เกือบหนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าบาทโดยโดยประมาณนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เว็บนี้จ่ายจริงแน่นอนนะครับ อันนี้ก็เป็นใน PayPal นะครับที่ผมให้ดูนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในเว็บไซต์หรือว่าในแอป lootup กันนะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นรายการนะครับ Ascent Media นะครับ ก็เข้ามาจริงๆ แน่นอนนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูใน lootup กันนะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นแอปของ lootup นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์สมัครไว้ด้านล่างนะครับสำหรับคนที่สนใจอยากเล่นแอปนี้อยากเล่นเว็บนี้ก็กดลิงก์สมัครไปได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ดาวน์โหลดไว้ด้วยนะครับ เป็นลิงก์ดาวน์โหลดของ Android นะครับ Android นะ ก็ใน iOS เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะครับ ไม่น่าจะมีนะ ไม่น่าจะมีนะครับ ก็ให้ใช้เป็นเว็บไซต์ละกันนะครับในการเล่นนะ โอเค อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นประวัติที่ผมถอนไปนะครับ ผมถอนไปวันที่ ยี่สิบแปด เดือน ห้า ที่ผ่านมานะครับ ก็ประมาณ สาม วันก่อนนะครับ สี่พันแปดร้อย คะแนนนะครับ หนึ่งพัน คะแนนเนี่ยเท่ากับ หนึ่ง ดอลลาร์นะครับผม โอเค อ่ะ ในส่วนในส่วนของช่องทางในการถอนเนี่ยจะมีอยู่ สาม ช่องทางนะ ก็จะมีคริปโตนะครับ Bitcoin แอล ที ซี นะครับ ก็มีหมดเลยนะครับ แล้วก็ gift card นะครับ ตรงนี้เป็น gift card นะครับผม แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเป็น PayPal นะครับ ถอนเข้า PayPal PayPal เนี่ยขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่ง ดอลลาร์นะครับ หนึ่งพัน คะแนนนะ หนึ่งพัน คะแนนเท่ากับ หนึ่ง ดอลลาร์นะครับผมก็ประมาณ สามสิบสาม ถึง สามสิบสี่ บาทโดยประมาณนะครับ โอเค ด้านล่างเนี่ยก็จะมีอีเมลด้วยนะครับ อีเมลของผมนะ ก็เวลาจะถอนเงินเนี่ยผมก็ได้ทำคลิปไปแล้วเป็นคลิปก่อนหน้านู้นนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ของคลิปอันนั้นไว้ด้านล่างนะครับ ใครที่ไม่ยังไม่ได้ดูเนี่ย ใครที่ยังไม่ได้ไปดูก็ไปดูก่อนได้นะครับ เป็นคลิปถอนเงินนะ โอเค แล้วก็คลิปวิธีการคลิปรีวิวด้วยนะครับอ่ะประมาณนี้ ก็ทางแอปนี้บอกไว้อยู่นะครับว่าใช้เวลาในการดำเนินการอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง วัน แต่ว่ารอบนี้ใช้เวลา สาม วันกว่าเงินจะเข้านะครับ ก็นานนิดหนึ่งนะครับ โอเค อ่ะ ก็ไม่รู้ว่าผมถอนไปเป็นวันอาทิตย์หรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมถอนไปเป็นวันวันอาทิตย์นะ ก็คือวันนี้ สามสิบเอ็ด อ่า ใช่ ผมถอนไปวันวันเสาร์น่าจะเป็นวันเสาร์นะ ก็เลยมันน่าจะช้าหรือเปล่านะครับ อันที่จริงก็คือ หนึ่งถึงสอง วันทำการนะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็เพิ่มเติมนะครับ ก็วิธีการถอนเงินก็ผมทำไปแล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาเพิ่มเติมในส่วนของเมนูนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็น promo promo code นะครับ ตรงนี้ คืออะไรนะครับ ตรงนี้คืออะไรนะครับ ตรงนี้ก็คือถ้าเราเอาโค้ดมาใส่ในช่องนี้เนี่ย เราจะได้คะแนนนั่นเองนะครับ น่าจะได้คะแนนนะ โอเค ก็วิธีการเอาโค้ดเนี่ย เราสามารถเข้าไปเอาโค้ดได้ที่เพจ Facebook ของ lootup นะครับ เดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์เพจอันนี้ไว้ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวยังไงใครที่ อยากไปติดตามก็สามารถกดลิงก์ได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะแปะไว้ให้นะ โอเค อ่ะ ก็ถ้าแอดมินแจกเนี่ยก็คือจะประมาณนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็คือทาง ทางเพจเนี่ยจะแจกเป็นรหัสโปรโมชั่นแบบนี้นะครับ เราก็สามารถเอาโค้ดตรงนี้ ไปใส่ได้นะครับ แล้วก็จะได้คะแนน ห้าสิบ คะแนนฟรีนะครับ ในส่วนของอันนี้นะ ผมไม่รู้ว่าแต่ละรอบเนี่ยมันจะแจกเหมือนกันไหมนะครับ โอเค อ่ะ ทุกคนก็สามารถเข้ามาดูที่เพจได้นะครับ โอเค อันนี้ก็ ห้าสิบ คะแนนนะครับ แต่ว่าเราจะต้องรีบเข้ามาเอาหน่อยนะครับ เพราะว่าในการแจกแต่ละครั้งเนี่ย เขาจำกัดคนไว้อยู่ว่า หนึ่งพันแปด คนครั้งแรก หนึ่งพันแปด คนแรกเท่านั้นนะครับ หนึ่งพันแปด คนแรกนะ ก็คือหลังจาก หนึ่งพันแปด คนไปแล้วเนี่ย เราจะ ใส่ไม่ได้นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีวันหมดอายุด้วยนะครับ อันนี้เป็นวันหมดอายุของโค้ดนะครับ โอเค ประมาณนี้ก็สามารถเข้ามาติดตามที่เพจ Facebook ได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เมนูต่างๆเนี่ยผมก็ได้อธิบายไปแล้วนะครับอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมไม่ได้บอกก็คือทางนี้ทางพี่ออนเนี่ยได้แจ้งผมเข้ามานะครับ ก็คือการยืนยันที่อยู่อีเมลนั่นเองนะครับ ก็คืออันนี้ เมื่อเราทำการสมัครเข้ามาแล้ว เราจะต้องทางแอปเนี่ยจะส่งอีเมลมาให้เรานะครับ มาให้เรานะเดี๋ยวผมขอหาอีเมลแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นอีเมลที่ทาง lootup ได้ส่งเข้ามานะครับ หลังจากที่เราสมัครไปแล้วเนี่ย ให้เราเข้ามากด อีเมลนะครับ ก็คือเป็นอีเมลยืนยันนั่นเองนะครับ เราจะต้องเข้ามากดลิงก์เพื่อยืนยันอีเมลของเรานะครับอ่ะประมาณนี้เราก็จะได้คะแนนโบนัสมา สิบ คะแนนนะครับ ก็คือตรงนี้นั่นเองนะ สิบ คะแนนนะครับผม อ่ะประมาณนี้นะครับ โอเค ก็อันนี้ก็คือเราไปใส่โปรไฟล์นะครับ โปรไฟล์ก็จะได้ ห้าสิบ คะแนนนะครับ อันนี้เป็นการ เปิดการแจ้งเตือนของแอป ก็จะได้อีก สิบ คะแนนนะครับ อันนี้ก็เป็นการดูวิดีโอนะครับ ก็วิธีการดูวิดีโอเนี่ย ตรงนี้นะครับ มันจะมีให้เราดูวิดีโออยู่นะครับ อันนี้เป็น spin นะครับ อันนี้เป็น spin นะ โอเค อันนี้ spin ได้วันละหนึ่งครั้งนะครับ อ่ะด้านล่างเนี่ยก็จะมีแบบสอบถามอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบสอบถามนะครับ อันนี้ อันนี้แบบสอบถามทั้งหมดเลยนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นการดูวิดีโอนะครับ การดูวิดีโอตรงนี้เนี่ย เท่าที่ผมได้อ่าน อ่า ที่เว็บบอกเนี่ยก็คือเราจะต้องทำการลงทะเบียนกับ เอ่อ กับเว็บไซต์ที่เป็นเว็บไซต์ที่เป็นพันธมิตรกับ แอปนี้หรือเปล่านะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ก็คือเราจะต้องเข้ามา สมัครก่อนนะครับ เท่าที่ผมอ่านนะ โอเคเดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ ก็วิธีการดูวิดีโอเนี่ย เอ่อ ตรงนี้มันจะมีวิดีโอให้เราดูอยู่นะครับ แต่ว่าเราจะต้องทำการลงทะเบียนกับเว็บไซต์นั้นๆก่อนหรือเปล่านะครับ อย่างเช่นอันนี้นะ อย่างเช่นอันนี้นะครับ ก็หลังจากที่เราก่อนที่เราจะดูวิดีโอได้เนี่ย เราจะต้องทำการลงทะเบียนกับเว็บไซต์นั้นๆก่อนนะครับ อย่างเช่นอันนี้เป็น Hideout ที วี นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราน่าจะต้องทำการลงทะเบียนกับเว็บไซต์อันนี้ก่อนนะครับ เท่าที่ผมอ่านดูนะ โอเค อันนี้ผมก็ยังไม่เป็นสักเท่าไหร่นะครับ เราเนี่ยเราน่าจะต้องลงทะเบียนกับเว็บนี้ก่อนนะครับ เท่าที่ผมอ่านมานะ อันนี้ผมก็ยังไม่ชัวร์นะครับ ยังไงผมก็ ยังไม่ ยังไม่บอกแล้วกันนะครับ ในส่วนของเมนูตรงนี้นะครับ ก็ใครที่ พอทราบรายละเอียดตรงนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้นะครับ อันนี้ผมยังไม่แน่ใจนะครับ แต่เท่าที่ผมอ่านเนี่ยก็คืออทางแอปให้เราไปลงทะเบียนกับเว็บไซต์ Hideout ที วี ก่อน แล้วก็ทำการใส่ข้อมูลตามที่เราได้สมัครกับเว็บแอป lootup เข้าไปนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะ โอเค ก็เอาเป็นว่าแอปนี้วิธีการหาคะแนนก็คือทำแบบสอบถาม ทำภารกิจพวกดาวน์โหลดแอปเล่นเกมต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีการ spin ประจำวันด้วยนะครับ ก็จะมีการลุ้นคะแนนลุ้นเป็นการคูณคะแนนนะครับ ที่ผมจะลองเข้าให้ดูนะ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นการคะแนนโบนัสนั่นเองนะครับ คะแนนโบนัสนะ ก็จะมี สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จนถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็จะมีคะแนนด้วย อ่า สิบ คะแนน ยี่สิบห้า คะแนน ห้าสิบ คะแนน แล้วก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนนนะครับ ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมก็จะลอง spin ให้ดูนะครับ spin ตรงนี้นะครับ กดสตาร์ทนะครับ เราสามารถ spin ได้วันละหนึ่งครั้งนะ โอเค ตรงนี้ก็เป็นการ โบนัสพิเศษนะครับ ที่เราจะได้แต่ละคะแนน แต่ละครั้งที่เราทำคะแนนได้ อย่างเช่น ถ้าผมทำแบบสอบถามได้ หนึ่งร้อย คะแนน เราก็จะได้โบนัสมาอีก สิบ คะแนนนั่นเองนะครับ ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คูณตามเปอร์เซ็นต์ที่เราได้นะครับ นั่นเองนะ ประมาณนี้นะครับ ก็แอปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ ใครที่อยากดูวิธีการล็อกอินวิธีการสมัครเนี่ย ก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ คลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ก็แอปนี้ผมขอยืนยันเลยนะครับ ว่าได้จริงๆแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม